โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ เซอร์ไพรส์ไหม อันนี้ไม่ใช่การแข่งขันนะ อันนี้ผมไปขุด replay มาครับ ก็ Starcraft Brood War Brood ไม่ใช่ Brood ดิ Blood War เออ Blood War ที่คอริแกนอยู่หน้าปกอะฮะ ใครทัน ใครมีกล่อง คุณไม่เด็กแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็น remaster ครับ เรามาดูกันครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Terran ครับ Brown Terran แล้วก็ Blue Terran ครับผม ด่านขออภัยจริงๆ รู้สึกชื่อจะเป็นเกาหลีอะด่านนี้ เดี๋ยวมารอดูครับ ว่าเขาจะเล่นอะไรกันนะ StarCraft หนึ่งในปัจจุบันนะ เฮ้ยมีหลบหลังด้วยครับ มาสร้าง supply ฮะหลบหลังแนว Mineral Line สับเหมือนกันเป๊ะเลยครับ Command Center เอส ซี วี ฮะง่ายไหมโหดูภาคเดียวได้ความรู้ถึงสองภาค แล้วก็มา Proxy Barrack ด้วยครับ ก็เป็นวาง wall นะอ่าแต่ใครคุ้นชินครับ อันนี้ก็จะเป็นแง่ง wall ฮะอ่าฮะ เนี่ยคือภาคหนึ่งอ่ะ แม้แต่ Observe อ่ะเขาก็มีติด fog เว้ย เออ เราจะเห็นเท่ากับผู้เล่นเท่านั้นครับ ทั้งสองฝั่งรวมกัน แล้วตรงนี้ Command Center เหรอ ไม่ใช่ฮะ มา Proxy เพิ่มครับ เป็นสอง Barrack ตรงนี้ครับ ทางฝั่ง Brown Terran นะกากี Terran กากี Terran คราวบาร์ชื่อเขาคราวบาร์กาขีดน้องขีด โอเค ตรงนี้ก็ spam เอส ซี วี รัวๆเลย ไม่ขึ้น barrack หน่อยเหรอ ยังไง โอ้ใส่ฟาร์มาคนนี้ ลงมาทำอะไรครับ Command Center นะ Mineral ร้อยสี่ร้อยแบบนี้ โอเค โอเค ก็มาลง Command Center ครับ แต่กำลังจะโดน Rush Marine แล้วสี่นี่มาแล้ว พอสอง barrack อย่างเงี้ย น่าจะโดน Rush Marine ครับ นี่ก็เดินหาฮะ อยู่ไหน เพราะบางทีจุดเกิดมันสุ่มนะ เออ มันไม่ได้จุดเกิดแม่นๆครับ นี่นี่ก็เดินหาอีกหนึ่งตัวครับ เอส ซี วี ตัวนี้ โอเค เออ เหมือนได้ย้อนวัยว่ะ ใครคิดถึงเพลงนี้ ใครคิดถึงการเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ยังไงก็ ถ้าชอบนะ ถ้าชอบเดี๋ยวผมหามาพากย์ให้ดูอีกแบบเอาแมทแบบมันๆ อันนี้มาลองเซิร์งเซิร์ฟเซิร์ฟแล้วก็มาแล้วครับ Marine นี่ฮะ Terran Marine ครับ Marine หนึ่งสองสามสี่ห้า unit ครับ ในระหว่างนั้นน่ะทางฝั่งด้านล่างเขาก็ mass marine นะ mass marine วาง supply ก็คือ marine rush เลยอะไม่ขึ้น tech อะไรแล้วครับ แล้วก็ เอส ซี วี มาด้วยมาจังหวะนี้แล้วเห็นแล้ว โอเคฟรี เอส ซี วี ไปหนึ่งครับ command center ตรงนี้สร้างไม่เสร็จแล้ว แล้วก็ ramp ตรงนี้โอเค โอ้โห มี เอส ซี วี ดู เอส ซี วี วาง body block ครับ body block ออกมาแล้วก็ยิงไคยิงไคยิงไคโอ้โห ยิงไคออกมา พยายามจะจี้สู้เหรอ เรียบร้อยครับ Marine เขาเยอะกว่าครับ เสีย เอส ซี วี ไปเยอะมากๆเลย แล้วก็น่าจะจบเลยหรือเปล่า ยังไงเอ่ยฮะ โอ้โห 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 ไม่ทัน พอพยายามจะสุดท้าย จี จี ครับ ออกจากเกมไปแล้ว เรียบร้อยจบเกม Marine Rush ครับ แผนที่เล่นกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อ <laughs> เออ นี่ สุดยอดโคตรคลาสสิก สอง barrack อืม ไม่มีอะไรเลยสอง barrack แล้วก็ไม่ขึ้นแก๊สด้วย เห็นไหมเออ ไม่ขึ้นแก๊ส แล้วแก๊สมีแค่หลุมเดียวด้วยนะ ไม่ใช่แก๊สสองหลุมด้วย เออ map นี้น่าสนใจ จี จี สามนาทีสี่สิบเก้าวิครับ เป็นไงบ้าง สุดมาก แล้วเจอกันเกมหน้า ถ้าชอบกดไลค์ พูดคุยกัน เดี๋ยวพยายามจะหาแมตช์มันๆ มาให้ดูกันนะ ทุกคนน่าจะคิดถึงเสียงเอฟเฟกต์เพลงประกอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น element ของภาคหนึ่งแน่นอนครับ เพราะก็เป็นเกมแรกอะที่ผมเก็บเงินซื้อแบบกล่อง รู้สึกตอนนั้นน่าจะอยู่แบบโอ้มอต้นอะเออ มอต้นเพิ่งได้คอมเครื่องแรกกำลังไฮป์เลย แล้วเป็น StarCraft น่าจะเป็นภาค Brood War ครับ ก็ต้องซื้อภาคแรกก่อนแล้วก็ต้องซื้อ Brood War เออ สมัยนู้น แล้วกล่องเป็นภาษาไทยด้วย กล่องใหญ่ด้วย ถ้าใครทัน ร้านไดโนเสาร์เอ่อถ้าเซ็นทรัลพระรามสามก็ร้านฟินสโตน ก็ไม่แก่แล้วนะ ไม่ไม่ใช่ไม่แก่ เลยวัยกลางแล้ว <laughs> พูดคุยกัน แล้วเจอกันคู่หน้าครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ